สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ติดกับอ่างทอง ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถนะคะ สถานที่ก็คือสถานที่จอดรถเขาจะกว้างอยู่นะคะ พอจอดรถแล้วนะคะ เราก็เดินนะคะ เดินไปฝั่งขวาจะมีซุ้มตลาดหลวงปู่ทวดนะคะ ให้เราเห็น แล้วข้างในของจะเยอะมากๆ ของเยอะมาก ของขายเยอะมาก เตรียมเงินไว้เลยนะคะ เตรียมเงินไว้ในกระเป๋าเลยนะ ถ้าไปตลาดนี้นะคะ แต่ก็เดินไกลอยู่นะคะ เดินพอสมควรเลยแหละ แล้วก็พอเดินไปสักพักหนึ่งก็จะเห็นซุ้มตลาดหลวงปู่ทวดใช่ไหมคะ ปะ เราเข้าไปข้างในกัน พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเหมือนเป็นเขาเหมือนทำเป็นสระน้ำนะคะ ทำเป็นเหมือนสระน้ำ จะมีร้านกาแฟตรงนี้ให้เรานั่งชิลๆ มีร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วพอเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเห็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์ใหญ่มาก อันนี้คือเป็นสะพานที่เรากำลังเดินนะคะ เรากำลังเดินไปหาหลวงปู่ทวดนะคะ องค์อย่างใหญ่เลยอะ ใหญ่มากๆ คือถ้ามาไหว้ได้ก็ดีนะ หลวงปู่ทวดนะคะ ประวัติท่านก็โอเค ถ้าใครเคยอ่านชีวประวัติท่านนะคะ คือแดดตอนนี้จะร้อนมาก ร้อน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 สุด เนี่ยมันจะเป็นสระน้ำอย่างนี้นะคะ เป็นสระน้ำอย่างนี้เลยอะ แล้วก็จะมีน้องมาเปิดหมวกร้องเพลงนะคะ น้องก็จะเปิดหมวกร้องเพลงด้วย ก็คือคนมาด้วยนะ เขาก็จะแบบกลัวร้อนมาก ไอเราก็ร้อนก็ต้องมีร่มส่วนตัวไปวัดนี้ไปตลาดนี้ต้องมีวัดต้องมีร่มนะ ไปตลาดนี้ต้องมีร่มเป็นของตัวเอง แต่เขามีร่มให้เรายืมนะคะ เขามีร่มให้เรายืม ตลาดเขามีร่มให้เรายืม แต่ถ้าเรามีร่มไปเองก็จะได้ไม่ต้องยืมอะค่ะ เราก็ใช้ร่มของเรานะ เดินมาเรื่อยๆก็ใช้เวลาพอสมควรแหละ เพราะว่ากว้างมากนะ เดินมาก็จะเจอท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่เลยนะคะ องค์ใหญ่เลยนะคะ อยู่ก่อนถึงหลวงปู่ทวดนะคะ พอเดินผ่านท้าวเวสสุวรรณเข้ามานะคะ ก็จะเจอให้ไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ องค์ใหญ่มากเลยถ้าเราเห็นนะคะ องค์ใหญ่จะมีองค์เล็กนะคะ แล้วก็องค์ใหญ่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็สวดตามบทที่เห็นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝาก Subscribe ช่องข้าวแกงแมวน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ